การประเมินอาการทางคลินิกของการขาดสารอาหารในผู้สูงอายุ การขาดสารอาหารในผู้สูงอายุมีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากส่งผลให้เกิดภาวะมวลกล้ามเนื้อลดลง ภาวะเปราะบาง ภูมิคุ้มกันต่ำ แผลหายช้า และเพิ่มความเสี่ยงต่อการพลัดตกหรือหกล้ม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการทุพพลภาพและเสียชีวิต การประเมินจึงต้องเน้นทางด้านร่างกายและปัจจัยทางด้านสภาพจิตใจ อาการทางคลินิกที่เด่นชัดในผู้สูงอายุ ลักษณะและอาการทางคลินิกที่ควรสังเกต 1. การสูญเสียมวลร่างกาย น้ำหนักลดโดยไม่ตั้งใจ มวลกล้ามเนื้อลดลงอย่างชัดเจน การสูญเสียไขมันใต้ผิวหนัง 2. สมรรถนภาพทางกาย ความอ่อนแอหรืออ่อนเพลีย การเดินช้าลงหรือมีปัญหาในการทรงตัว 3. ภาวะทางจิตสังคม เบื่ออาหารหรือทานได้น้อยลง ซึมเศร้าหรือความรู้สึกโดดเดี่ยว ภาวะสมองเสื่อมหรือสับสน วิธีการประเมินภาวะขาดสารอาหารในผู้สูงอายุ 1. เครื่องมือคัดกรองเฉพาะ เครื่องมือที่แนะนำสำหรับการคัดกรองภาวะโภชนาการในผู้สูงอายุ คือ MNA ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยจะประเมินปัจจัยสำคัญดังนี้ 1. การรับประทานอาหาร 2. การสูญเสียน้ำหนัก 3. ความคล่องตัว 4. BMI 5. การวัดเส้นรอบแขน 2. องค์ประกอบของการประเมินอย่างละเอียด เมื่อพบความเสี่ยงการคัดกรองแล้ว การประเมินอย่างละเอียดตามหลักการ ABCD ที่ปรับให้เข้ากับผู้สูงอายุจะถูกนำมาใช้ A การวัดสมรรถนภาพ คือวัดกำลังมือบีบเพื่อยืนยันภาวะมวลกล้ามเนื้อลดลง B ระดับอัลบูมินในผู้สูงอายุอาจลดลงจากภาวะอักเสบหรือโรคเรื้อรัง ตรวจหาระดับวิตามินและแร่ธาตุที่พบบ่อย เช่น วิตามิน B B12 และโฟเลต ประเมินช่องปาก การตรวจฟันปลอม ความสะอาดในช่องปาก และปัญหาภาวะกลืนลำบาก ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการกินอาหาร D ภาวะทางจิตสังคม สอบถามเกี่ยวกับความโดดเดี่ยว และความสามารถในการซื้อหรือเตรียมอาหารเอง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุขาดสารอาหาร อาหารที่วัยผู้สูงอายุควรรับประทาน คือเน้นการบริโภคอาหารที่มีสารอาหารสูง โดยเฉพาะโปรตีนและพลังงาน ปริมาณโปรตีนที่ควรได้รับ 1.0 ถึง 1.2 กรัม ต่อกิโลกรัมน้ำหนักตัวต่อวัน อาหารที่ควรบริโภคเป็นประจำ คือ เนื้อปลา ไข่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน และนมไขมันต่ำ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต และธัญพืช ผักและผลไม้หลากสีเพื่อรับวิตามินและแร่ธาตุ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอเพื่อป้องกันภาวะการขาดน้ำ